ไขตำนาน-พุทธกาล บทรัตนสูตร บทสวดมนต์พุทธมนต์ต้านโควิด -19 ไขข้อข้องใจ บทเจริญพระพุทธมนต์ บทรัตนสูตร หรือสวดรัตนปริตรที่มาบทสวดขจัดภัยร้ายทั้งปวง กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงแนวคิดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ทุกวัดทั่วประเทศร่วมกันสวดมนต์ บทสวดรัตนสูตร เพื่อเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจ หวังให้ประเทศไทยพ้นวิกฤตโควิด -19 โดยบทสวดรัตนสูตรหรือรัตนปริตร จัดเป็นหนึ่งในพระปริตรหรือพระคาถาพันนาอานุภาพของพระรัตนตรัยโดยได้รับการจัดให้เป็นหนึ่งในพระคาถาหลักของคัมภีร์ จตุภานะ วรปาลี หรือตำรารวบรวมพระปริตรที่เป็นที่นิยมสวดสาธยายกันในศรีลังกา รวบรวมขึ้นในยุคกลางของประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา หรือในยุคที่พระพุทธศาสนากำลังรุ่งเรือง ในลังกา นอกจากนี้ยังมีอรรถกถาอธิบายพระปริตรนี้ ในคัมภีร์ปรมัตถโชติกา ตามความเชื่อในสมัยโบราณกาลกันว่าเป็นพระประสูติที่พระอานนท์เถระ เรียนจากพระพุทธองค์โดยตรงเพื่อใช้สวดขจัดปัดเป่าภัยพิบัติร้ายแรงทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับชาวกรุงเวสาลี มีทั้งโรคระบาด อันตรายจากภูตผีปีศาจ ความอดอยากล้มตาย พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้พระอานนท์เถระ ลำลึกถึงพระพุทธรัตนะ หรือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ทำสัจจกิริยา ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เกิดความสุขสวัสดิ์แก่ชาวกรุงเวสาลี โดยอานุภาพแห่งพระรัตนสูตรนี้ ภัยพิบัติร้ายแรงได้ระงับลงอย่างฉับพลัน ปัจจุบันรัตนสูตรได้กลายเป็นแบบอย่างในการทำน้ำพระพุทธมนต์สำหรับพระสงฆ์สาวก สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ทุกครั้งที่มีการทำน้ำพระพุทธมนต์ จะต้องมีการสวดบทรัตนสูตร เพื่อเป็นการขจัดภัยทั้ง3ประการ ตามที่ปรากฏในพระสูตรคือ ข้าวยากหมากแพง ทุกขพิษ ทุกขภัย ภูตผีปีศาจทำอันตราย อมนุษยภัย โรคภัยไข้เจ็บ โรคภัย ให้อันตรธานไปไกล ส่วนเนื้อหาโดยหลักของพระรัตนสูตร เป็นการกล่าวถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ โดยเฉพาะในส่วนของการประกาศคุณของพระสงฆ์นั้น มีจำนวนคาถามากกว่าเนื้อหา เรื่องอื่นๆ โดยคร่าวๆสามารถแบ่งเนื้อหาของรัตนสูตรออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกเป็นการประกาศให้เหล่าภูตคุ้มครองรักษาพวกมนุษย์ ที่นำเครื่องพลีกรรมมาบวงสรวง ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ช่วงพลีกรรมนี้หมายถึงการทำบุญตามหลักพระพุทธศาสนานั่นเอง ส่วนที่สองเป็นการบรรยายคุณพระพุทธรัตนตรัย ว่าเป็นรัตนะอันประเสริฐสุด โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องการคุณของพระสงฆ์หรือพระอริยะเจ้านั้น มีการบรรยายคุณของท่านอย่างละเอียดว่า เป็นผู้ประกอบด้วยศีลเป็นอันดี มีใจมั่นคงไม่มีกามกิเลส เป็นผู้ไม่มีความห่วงใย ไม่มีความหวั่นไหวด้วยโลกธรรม และมีพระนิพพานอันเป็นอมตะเป็นที่สุด ด้วยคุณของพระสงฆ์ดังที่พระคาถาพรรณนามานี้ ถือเป็นสัจจะอันยิ่งใหญ่ อย่างซึ่งความสวัสดีมีชัยแก่ผู้ประกาศ หรือสาธยายคุณของท่าน ส่วนที่สามเป็นการประกาศให้ผู้ทั้งหลาย จงนมัสการพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และอำนวยพรให้สรรพสัตว์เหล่านี้มีความสวัสดี สำหรับประเทศไทย เคยสวดบทรัตนสูตรเมื่อต้น ตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่สอง ในปีพุทธศักราช 2363 ที่เคยเกิดโรคหาระบาด คนในพระนครล้มตายมากกว่า 30,000 ชีวิต หรืออาจมากกว่านี้ด้วยซ้ำ แม้แต่ภายในพระราชวังสำนักงานเอง ก็ยังอยู่เฉยกับวิกฤตครั้งนั้นไม่ได้ จึงมีการให้ตั้งพระราชพิธีอาพาธพินาศ ในการให้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 500 รูป เพื่อสวดพระปริตรและประพรมน้ำพระพุทธมนต์กำจัดโรคระบาด โดยบทสวดรัตนสูตรต้องตั้งนะโมสามจบ ก่อนเริ่มบทสวด ความเป็นมาของพระคาถาพระปริตรเมื่อครั้งออกพรรษา ปี 2564 พระป่ากรรมฐานรูปหนึ่ง ได้มีโอกาสออกวิเวก เจริญรุกขมูล ธุดงค์ทางภาคเหนือ และชายแดนฝั่งพม่า เขตติดต่อพรมแดนในเวทวงหมู่บ้านชาวเขาเผ่าต่างๆ นานเกือบ3 เดือน ขณะปักกรด พักที่ดอยพระพุทธบาทห้วยตม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ได้พบและปรึกษาพระธรรมปฏิบัติ และกิจอื่นๆกับพระอาจารย์รังสรรค์ โชติปาโล ซึ่งเพิ่งจะธุดงค์ออกจากป่าประเทศพม่า และได้จดจำเอาพระคาถาพระปริตรจากวัดอรันตยาในมันตะเลประเทศพม่ามาด้วย เนื่องจากเห็นว่าเป็นบทสวดสรรเสริญพุทธคุณ ที่ในประเทศไทยเรายังไม่คุ้นเคย หรือมีปรากฏมาก่อน จะโดยสาเหตุใดก็ตามที เมื่อพระป่ามาพบกันหลายองค์ ในจังหวัดลำพูน ก็ได้นำพระคาถาปริตรบทนี้ ทำวัดเย็นร่วมกัน ติดต่อกันอยู่5 วัน ก่อนปฏิบัติภาวนาทุกค่ำคืน ได้ปรากฏเห็นเทวาอารักษ์ในนิมิต ชุมนุมและร้องชมเชยสรรเสริญ ชื่นบาน ร่าเริงมาก ที่ได้ยินพระป่ากรรมฐานเจริญพระคาถาพระปริตรอันทรงคุณเป็นเลิศนี้ พระภิกษุกรรมฐานทั้งหมด ก็ได้เห็นนิมิตตรงกัน แม้จะน้อมนำมาทำน้ำพระพุทธมนต์โปรดหมู่ญาติโยมในที่ต่างๆ ก็ศักดิ์สิทธิ์เหลือประมาณ จึงได้พิจารณาเห็นว่าพระพุทธานุภาพของพระปริตรบทนี้ สมควรที่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน จะได้นำไปสาธยายบูชาต่อไป